พ่ออยู่นี่ครับ ทักทายหน่อยครับ อ่าร้อนเหรอร้อนเหรอ
เชิญปลูกไปเถอะใช่ไหม คิดว่าผมจะร้องไห้เหรอ
ร้อนเหรอ เดี๋ยวป้าฉีดยาให้แป๊บหนึ่งนะ
ป้าฉีดยาให้
เดี๋ยวป้าฉีดยาก่อน อย่าร้องนะ
ข้างนี้ก่อน
ไม่เจ็บนะ
ขาล่ำๆของเรามั้ง
ฮ่าฮ่าฮ่า อ้ายโล่ง
เห็นแล้วโล่งแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้ไปรักษาโอเค
แต่ข้างในผมไม่กลัวนะข้างใน
แม่เขาโอเคอยู่
อืม ใจดี อ้าวร้องซะแล้ว
หนึ่ง
นี่ชื่อน้องเมืองสวงครับ
ถูกเปล่า
เมืองสวงถูกแล้วครับ เมือง
น้ำหนักเวลาเกิด
พระวงศ์ น้ำหนัก สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เกิด สิบเก้าพยห้าห้า เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์
ถูก
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
คนที่จู่ดำดำ
พี่
อย่าพูดเดี๋ยวร้องไห้
อ่าอย่าว่าอย่าว่าจูหนูอย่าว่าจูหนูสิ
เข็มที่สอง อืมอันนั้นของเขาดี
พี่ป๋อ
เจ็บไหมนิดเดียวนิดเดียวลูกนิดเดียวลูกไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้เก่งจังเลย
เอาเลยคุณยายบอกว่าไม่ค่อยร้องก็เลยร้องโชว์ใช่ไหม
เก่งจังเลยโอ้
โดดแล้วคุณพ่อไม่สนใจคุณแม่เลย
โอ้เนี่ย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 พ่อถ่ายรูปพ่อถ่ายรูปเก๊กหน่อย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 
เล่นอย่างเดียว คุณพ่อเล่นอย่างเดียวกับลูก
เก๊กหน่อยเออเหยียดขาด้วยจะเป็นนักฟุตบอลหรือเปล่า
ไม่ดูเลยอ่ะ